สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้เรามาพบวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับ กับพระผง ลอยองค์ครับรุ่น รวยเงินล้านนะครับ รุ่นนี้นะครับ ลอยองค์ผงรวยเงินล้านรุ่นนะครับ โอ้โหรุ่นรวยเงินล้านรุ่นนี้นะครับ พัฒนครศรีเป็นผู้จัดสร้างนะครับ จำนวนการจัดสร้างก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูเป็นพระผงรูปหล่อนะครับนานๆทีจะได้เห็นด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูใบรายการเลยนะครับนี่ครับ กับ พระผงลอยองค์นะครับรุ่นรวยเงินล้านนะครับรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยลังราคาจองอยู่ที่หนึ่ง หมื่นบาทลังละ หนึ่งหมื่น บาทรุ่นละประมาณกันรุ่นละหนึ่งร้อยบาทนะครับแถมยกลังเป็นตะกรุดทองแดงเนื้อใบลานตะกรุด ทองทิพย์ด้วยสององค์นะครับ หนึ่งลังนะครับการันตีตะกรุดทองคำแท้สามองค์ก็คือรายการที่หนึ่งถึงรายการที่สามนะครับ แล้วก็ตะกรุดเงินแท้สิบสามองค์เรืองแสงสิบองค์แล้วก็ฝังเพชรยี่สิบห้าถึงสามสิบองค์นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ติดใบรายการชัดเจนนะครับติดใบรายการชัดเจนง่ายต่อการสะสม แล้วก็ง่ายจะ ง่ายต่อการดูเลยนะครับ รุ่นนี้นะประกอบไปด้วยนะครับก็เนื้อผงใบลานเนื้อสนิมแดงเนื้อสนิมเขียวเนื้อสบู่เลือดเนื้อดินอาถรรพ์เนื้อปูนหมักพุทธคุณ โอ้โหเนื้อตั้งอิ้วฝังตะกรุดเงินฝังเพชรโรยตะไบทองเนื้อผงทหารไทยเนื้อว่าน กัญชาเสกเนื้อชานหมากเนื้อผงทูบวัดจุฬามณีเนื้อผงทูบวัดจุกเชอเนื้อผงว่านสาวหลงเนื้อผงธงชาติโอ้โห เนื้อผงลายเสือเนื้อเหล็กน้ำพีเนื้อเหล็กไหล โอ้โหเยอะเลยนะแล้วก็เนื้อผงมงคล มงคลนะครับสีแดงเหลืองชมพูเขียวส้มฟ้าม่วงนี่ เนื้อผงมงคลแล้วก็มีอาการที่ยี่สิบห้าครับ เนื้อผงงาช้างปิดทองคำโอ้โหตะกรุดรายการที่ยี่สิบห้านะโอ้โหเดี๋ยวเปิดดูเผื่อฟุกมีเนื้อว่านมหาอุดเขาอ้อโอ้โหฝังพลอยเสกก็มีตะกรุดทองทิพย์ นะครับเนื้อผงมหาเสน่ห์โอ้โหเยอะเลยนะ นี่หลายเนื้อเลยนะครับนี่ก็ลองดูเนื้อผงกุ้งเกาก็มี เนื้อเกผงเกสรหลวงพ่อช้างนี่โห เนื้อผงยา คุกว่านเขาอ้อโอ้โหมีหลากหลายเนื้อเลยนะเดี๋ยวเรามาดูองค์จริงเลยนะครับ องค์จริงเดี๋ยวผมดูรายการที่สิบเจ็ดนะครับมา รายการที่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมแกะมาจากซีนละ รายการที่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นเนื้อเหล็กไหล คลุกตะไบทอง ละเอียดฝังเพชรนะครับมาเดี๋ยวเราซูมกันหน่อย เดี๋ยวแกะซีนเดิมให้ดูด้วยนะครับ โอ้โห เนื้อผงเหล็กไหลแล้วเนี่ย เนื้อผงเหล็กไหลนะครับผมยังจำรายการไม่ค่อยได้เลยเยอะมากโอ้โหจีวรอีก ข้างหลังเขียนว่าวัดห้วยด้วนข้างล่างจะตอกโค้ดพอพานแล้วก็เลขโค้ดและ number นี่คือเนื้อผงเหล็กไหลนะ ผงตะไบทองฝังเพชร โอเคต่อไปครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี่ โอ้โหอันนี้ตะกรุดตะกรุดสามกษัตริย์ปะเนี่ย รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเนื้อผง มหาเสน่ห์ตะกรุดทองทิพย์ทองแดงฝังเพชรนะครับ นี่ มาดูครับนี่ เดี๋ยวผมวัดความสูงให้ดูหน่อยนะครับความสูง ฐานความกว้างนะครับ พระผงรุ่นนี้นี่ผมได้มาผมก็เอามาแจก เอฟ ซี ไปนะครับก็เหลือไม่กี่องค์นะครับ นี่ครับ กว้างอยู่ที่ประมาณรวมฐานก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง เซน นะครับถ้าสูงสูงก็ประมาณ สามเซนนะครับ นี่ความคมชัด ความคมชัดก็ถือว่าโอเคมวลสารเยอะดีด้วยนะครับต่อไปครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดโอ้โห รายการที่สิบเจ็ดชุบเงินมาอย่างสวยเลยรายการที่สิบสี่ สิบเจ็ดเนี่ยเป็นเนื้อว่าน ขาวชุบเงินนะครับจะสร้างสองร้อยองค์นี่ เนื้อว่านขาวชุบเงินราคากระตอกโค้ดเหมือนกัน หมายเลขหนึ่งร้อยโอ้โหว่านขาวชุบเงินนะครับต่อไปครับเป็นรายการที่สิบสามโอ้โหตะกรุดเงินเลยทีนี้ ตะกรุดเงินเลยทีนี้รายการที่สิบสามครับ เป็นเนื้อผงว่านสาวหลงโอ้โหสองตะกรุดเงินจัดสร้างหนึ่งร้อยองค์โอ้โหหนึ่งลังมีองค์เดียวว่านสาวหลงหน้านี้ใครอยากสาวหลงเอาไปบูชาแล้วกัน <laughs> นี่ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับเลขโค้ดห้าสี่ด้วยนี่ว่านสาวหลงนะครับ เนื้ออื่นก็จะเป็นเนื้ออื่นก็จะมีเนี่ยเนื้อทั่วไปก็เป็นเนี่ยครับนี่ครับ นี่ครับเนื้อม่วงผ้าผงพุทธคุณม่วง ฝังพลอยชมพูฝังพลอย แล้วก็มีนี่เนื้อฟ้าตะกรุดทองทิพย์ฝังเพชรนะครับฝังเพชรนะไม่ใช่ฝังพลอยอ่ะนี่ซีนเดิมเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูสดๆสักหนึ่งซีนหน่อย กันนะครับนี่ส่วนใหญ่ผมเอามาแบ่ง เอฟ ซี ก็เอามาแจกมาแถมกันนะครับไม่ได้มาเปิดลุ้นด้วย นะครับสำหรับรุ่นนี้มาเปิดโอ้โหได้สีทองเลย รายการที่สิบหกเมื่อกี้ชุบเงินนี่ชุบทองโอ้โหแต่จีวรมวลสารอะไรเพียบเลยนะ รายการที่สิบหกเป็นว่านดอกทองชุบทองโอ้โห โอ้โหว่านดอกทองชุบทองนะครับนี่ สำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้กับ รูปหล่อร้อยองค์นะครับของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมของเนื้อผงนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ